ไปนี่ยืนซ้ายเนี่ย
นี้สิยาวมานี่นี่ เออ
ทนมานี่
นั่นละ ให้โยมฟังพระพิจารณาบังสุกุลนะ อนิจจาวัฏสังขารา อุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรธันติ เตสังโวปัสสโมสุโข อันนี้ตรวจน้ำนะโยม
ถวายซองก่อนไหมคะ
เอาได้จ้ะ ถวาย
ถวายองค์แรกองค์เดียวเลยก็ได้โยม ส่งต่อมา
สาธุ สาธุ ให้ในส่วนแห้งเอานะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปัจจิตังตุมหังคิปเมวะสมิชันตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสะตุมาเต ภวัตวันตะราโยสุขีที เวสสะ นิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมา วัฑฒันติอายุวัณโณสุขังพะลัง ทีฆะรัตตัง หิตายะส ฐานะโส อุปะกัปปะติ โส ญาติธัมโม จะ อะยัง นิทัสสิโต เปตานะปูชา จะ กะตา อุฬารา พะลัญจะ ภิกขูนะมะนุปปะทินนัง ตุมเหหิ ปุญญัง ปะสุตัง อะนัปปะกันติ สิริอายุจะวัณโณจะโภคังวุฑฒีจะยะสวา สตะวัสสาจะอายุจะชีวะสิทธิ ภะวันตุเต ภะวะตุสัพพะมังคะลัง รักขันตุสัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทาโสตถี ภะวันตุเต ภะวะตุสัพพะมังคะลัง รักขันตุสัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทาโสตถี ภะวันตุเต ภะวะตุสัพพะมังคะลัง รักขันตุสัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทาโสตถี ภะวันตุเต เสร็จพิธีจ้าโยม
สมัย 25 ปี
จ้า
25 ปีก็อยู่ตรงนี้ละ อยู่ปราสาทละ
ก็ 100 พอดี
เออ
100 พอดี
9 ปี
25 ปี
25 ปี เอาอยู่ด้วยกัน
ขอ 130 ปี ผมที่
สมัยหนุ่มๆ ตอนนั้นแหละ ไม่ต้องไปนึกถึงอดีตแล้ว มัน
เท่าไหร่แล้วผู้ใหญ่ตอนนี้ 75
มันเปลี่ยนแปลงหมดแล้ว
74 7
75
4 75
75
95 เนี่ย
ใช่ ใช่
อยู่ 73 ยังไม่ถึง 74 เดือนมันได้ก็โอเคเนาะ
ไอ้ใหญ่ก็ 60 แต่ 67 66 นะ เออ
ไอ้โยมแม่เหรอครับ
77
อ๋อ
เอา